สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวเออีกแล้วเด้อครับ ในช่องวัยรุ่นยุคใหม่หัวใจมักเกษตร มื้อนี้สิพามาให้ปุ๋ยทุเรียนนะครับ ครบรอบ 1 เดือนนะครับ ปุ๋ยที่ให้ก็สิเป็นปุ๋ยอินทรีย์ อันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์พันธุ์นะครับ ปุ๋ยมูลค้างคาว ผมสิให้อยู่ประมาณ 2 กำมือครับ ปุ๋ยอินทรีย์ ใส่อันนั้นห่างลำต้นประมาณคืบหนึ่งครับ ครับ ใส่รอบต้นเขาครับ แล้วก็เฟืองปกไว้คือเก่าเด้อครับ นี่ เฟืองคลุมไว้คือเก่า เวลารดน้ำ ปุ๋ยก็จั่งสิบ่ได้ไหลไปไสครับ เพราะว่ามีหญ้าแล้วก็มีเฟือง ทุเรียนเฮาก็สิได้รับปุ๋ยแบบเต็มที่ เพราะว่าหญ้าเขาก็จะกินบ่ได้แล้วนะครับ เขาถืกเฟืองคลุมไว้แล้ว เขาบ่สามารถกินปุ๋ยได้แล้ว ทุเรียนก็สิได้รับปุ๋ยแบบเต็มๆ เลยครับ <coughs> เวลารดน้ำรดหยัง เขาก็สิค่อยได้กินเรื่อยๆ ครับ มาให้ต้นนี้เลยครับ ต้นหนึ่ง ให้ทุกต้นนะครับ ต้องเปิดเฟืองออกก่อนนะครับ หญ้าก็ตายเบิดแล้วครับ เอาเฟืองคลุม ด้านนี้บ่ทันตาย เขาค่อยตายเรื่อยๆ เลยครับ หญ้าก็ตายเป็นปุ๋ยเป็นหยังไปคือกัน หญ้าก็บ่ได้ตัดออกเลยครับ ใส่เฟืองคลุมเลย หลกออกแน่ก็ได้ครับ หญ้า ต้องย้านครับ บ่ต้องย้าน หญ้าก็เป็นปุ๋ยให้ทุเรียนต่อไปครับ หมาน้อย ลูกน้องแล่นนำก้นนี่ครับ <laughs> องครักษ์ติดตาม อยากกินปุ๋ยเด้ นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ ผมค่อนข้างสิใส่ให้หลายอยู่เด้อครับ ปุ๋ย เพราะว่าดินของผมเป็นดินเหนียว ปุ๋ยค่อนข้างสิซึมลงดินยากแหน่จักหน่อยครับ เป็นดินเหนียวดินแข็ง นี่ครับ ต้นนี้ก็มีเชื้อรานิดหน่อย คลุมไว้คือเก่าครับ ใส่แล้วคลุมไว้คือเก่า นี่ครับ อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ ตอนแรกว่าสิถอนปลูกใหม่เลยครับ ทีนี้เขาเริ่มแตกยอดออกมาแล้วครับ เข้าสู่หน้าหนาวก็มียอดมีหยังแทงออกมาแล้วครับ มียอดอ่อนแทงออกมาครับ นี่ครับ เดี๋ยวคือสิพยายามสิดูแลรักษาเขาก่อนครับ เพื่อเขาอาจจะใหญ่ ก่อนสิถอนถิ่ม เขามียอดใหม่ออกมา ให้ปุ๋ยเขาครับ เพื่อเขาใหญ่เด้อครับ ถ้าฮ้อนหน้าฝนเราค่อยปรับไต่โคนให้เขา หาวิธีให้น้ำถ่ายเทได้ดีกว่าเก่าครับ เวลาเข้าหน้าฝน ฝนตกหนักๆ ต้องหาวิธีบ่ให้รากเน่าอีกครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็แตกยอดใหม่ ตอนแรกว่าสิถอนถิ่มแล้วครับ ว่าสิปลูกใหม่ มาทางต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็เชื้อราลงหลายกันครับนี่ มีเชื้อรา เชื้อราลงนะครับ ให้รอบๆโคนเลยครับ อย่าให้ใกล้ ให้ห่างๆรากเขาเลยครับ ให้ปุ๋ยเฮาล่อรากเขา ล่อรากให้เขาเดินออกมา บ่ต้องให้ชิดโคนต้นนะครับ ห่างโคนต้นประมาณ ห่างลำต้นประมาณคืบหนึ่งก็ได้ครับ 1 คืบ แห้งเร็วครับ หน้าหนาว แห้งเร็วแฮง ดินแห้งเร็วแฮง กำลังแทงยอดออกอีกแล้วครับต้นนี้ แตกยอด ต้นนี้ก็สิเริ่มแทงยอดคือกันครับ เริ่มจะแทงยอดคือกัน ผมบ่ได้ให้น้ำมา 2 มื้อแล้วครับ ดินแห้งเบิดเลยครับ ดินแห้งเลย ผู้ใดมีปุ๋ยดีๆก็แนะนำเข้ามาได้เด้อครับ ผู้ใดใส่ปุ๋ยหยังก็บอกกันแหน่เด้อครับ สำหรับผมใส่ปุ๋ยอินทรีย์พันธุ์ 633 หรือ 663 นี่นะครับ ผมก็จำบ่ได้ เป็นปุ๋ยมูลค้างคาวก็ถือว่าดีอยู่ครับ ปุ๋ยอันนี้ ปรับสภาพดินนำ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ปุ๋ยมูลค้างคาว ครับ ผมสิใส่ต้นละ 2 กำมือ เพราะว่าดินของผมเป็นดินเหนียวครับ ปุ๋ยมันสิซึมลงดินยาก ใส่หลายๆ เนี่ย นะครับ ฟางคลุมไว้คือเก่า ลมก็แฮงครับ ลมแรงแฮง เป็นเชื้อราเกือบทุกต้นครับ ทุเรียน ต้นนี้ก็บ่ได้หยอดบ่เดินนานนะครับ สงสัยให้น้ำเขาบ่ค่อยเพียงพอ นี่ครับ ถ้าเราให้ปุ๋ยแบบนี้ รับประกันว่าปุ๋ยบ่มีไหลครับ เพราะว่ามันคาเฟืองคาหญ้าเลยครับ ต้นนี้ก็นิ่งนานนะครับ ตั้งแต่หน้าฝนมา ยอดบ่ทันแตกยอดอยู่ครับ สงสัยให้น้ำบ่เพียงพอ ต้นนี้ก็เริ่มแตกยอดแล้วครับ นี่ครับ เริ่มแตกยอดแล้ว ใบร่วงเบิดเลยครับต้นนี้ สงสัยสิรากเน่าครับต้นนี้ แต่ก็เริ่มแตกยอดออกมาใหม่แล้วครับนี่ ต้นนี้ก็มีมดขึ้นครับ ใต้โคน ในโคน บนโคนนี่มดสิขึ้นหม่องนี้ครับ มดแดงไฟ ผมก็ได้ฆ่าเรียบร้อยแล้วล่ะ ไล่เขาหนีนะ อาจจะเฮ็ดให้รากเสียหายนะครับ มดแดงไฟกัดเจ็บๆ นะครับ นี่ครับ ปุ๋ยนี่ ปุ๋ยอินทรีย์นี่ใส่เดือนละสองเทื่อก็ได้เด้อครับ สิ้นเดือนกับกลางเดือน ใส่ 2 กรัมครับ สำหรับผม บ่มีปัญหาหยังดอกครับ ปุ๋ยอินทรีย์ อย่าใส่ อย่าเพิ่งให้แต่ปุ๋ยเคมีก็พอครับ เพราะว่ารากเขายังอ่อนอยู่ เขาสิรับบ่ได้นะครับ ปุ๋ยเคมี ต้นเขายังน้อย คันให้ปุ๋ยเคมีไป อาจจะตายได้ครับ ข้อห้ามคือว่าอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ใส่ได้แต่ปุ๋ยอินทรีย์ เพราะทุเรียนรากเขายังอ่อนแฮง ต้นเขายังน้อย รากเขายังอ่อน บ่ทันแข็งแรง บ่ทันพร้อมที่จะรับปุ๋ยเคมีเลยครับ ให้ปุ๋ยแล้วก็สิให้น้ำนะครับ อันนี้นะ บ่ได้ให้น้ำมา 2 มื้อแล้วครับ แห้งเบิดเลยดิน ครับ มื้อนี้ก็ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ขอจบคลิปไปแค่นี้แล้วนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ผู้ใดมีข้อคิดดีๆ หรือหยังดีๆ ก็คุยกันได้เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ